ต่อมาแก้ตัวแปรหาตัวแปร x นะคะ ก็คือ x อยู่ฝั่งเดิม แล้วก็เราเหมือนยกชุดนี้มาทั้งชุดนะคะ มาวางไว้ เสร็จแล้วเราลองดูว่าเราจะย้ายค่า y y จากเดิมเป็นบวก ย้ายข้างเป็นลบ y แบบนี้ เสร็จแล้วตอนเราตอบให้เราตอบว่า x เท่ากับอะไรก็คือเท่ากับฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหมือนกับเรายกฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งขวาย้ายไปฝั่งซ้ายแบบนี้ก็จะได้คำตอบ ทีนี้เราอาจจะตอบแบบนี้แล้วมันดูไม่สวย เราอาจจะทำส่วนให้มันเท่ากันก็ได้นะคะ โดยการที่เอา b ไปคูณทั้งเศษและส่วน เหมือนการหาตัวแปรก่อนหน้านี้นะคะ แบบนี้ก็หาค่า x ได้แล้ว ต่อมาหาค่า y คล้ายเมื่อกี้เราเอา y อยู่ฝั่งเดิม ย้าย x แทน สังเกตว่าชุดนี้เอามาอย่างเดิม เอาตัวสีดำมา แล้วก็ก็คือเท่ากับชุดนี้ทั้งชุดย้ายมานะคะ แล้วก็ยกมา แล้วก็เอา x จากเดิมเป็นบวกย้ายข้างก็เป็นลบ x แบบนี้ คล้ายกันนะคะ ก็ทำแบบเดียวกัน ก็จะได้ a วงเล็บ c ลบ d ลบ bx ก็คือเอา b คูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้เท่ากับ y แล้วเราก็สลับข้างต่อแค่นี้เองนะคะ ลองทำดูค่ะ